สวัสดีค่ะ พบกับบทเรียนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นม.4 ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ครูอุ๋มจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการจัดเรียงและค้นหาข้อมูล ในตอนที่ 1 นี้เราจะมาทำความรู้จักกับการจัดเรียงข้อมูลก่อนค่ะ การจัดเรียงข้อมูลเป็นสิ่งที่พบอยู่เสมอเมื่อต้องประมวลผลข้อมูลจำนวนมากๆ เช่น เมื่อครูตรวจข้อสอบนะคะของนักเรียน และก็ต้องการบันทึกคะแนนลงในแบบบันทึกคะแนนที่เรียงชื่อนักเรียนตามลำดับเลขประจำตัว หรือเมื่อนักเรียนเก็บข้อมูลจากแบบสำรวจ และต้องการเรียงแบบสำรวจตามเงื่อนไขที่ต้องการ การเรียงลำดับข้อมูลด้วยเงื่อนไขที่เหมาะสม จะทำให้การค้นหาข้อมูลทำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การจัดเรียงข้อมูลในที่นี้ขอยกตัวอย่าง 2 รูปแบบได้แก่ 1. การจัดเรียงแบบเลือก 2. การจัดเรียงแบบแทรก ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนเต็มต่อไปนี้จากน้อยไปมาก โดยระหว่างเรียงลำดับข้อมูล ให้นักเรียนสังเกตวิธีการที่ใช้ในการเรียงลำดับด้วยนะคะ ตัวเลขที่เห็นนี้มีทั้งหมด 20 จำนวนค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเรียงลำดับข้อมูลค่ะ รูปแบบที่ 1 การจัดเรียงแบบเลือกค่ะ การจัดเรียงแบบเลือกวิธีการคือเลือกข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดมาไว้เป็นอันดับแรก และขีดทับข้อมูลที่เลือกมาแล้ว จากนั้นในรายการข้อมูลที่เหลืออยู่ จะเลือกข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุด มาเป็นข้อมูลในรายการคำตอบอันดับที่ 2 จากนั้นจะเลือกข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุด มาเป็นข้อมูลในรายการคำตอบอันดับที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนครบรายการข้อมูลค่ะ ตัวอย่างการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกจากน้อยไปหามาก อันดับแรกเราก็จะพิจารณารายการข้อมูลตัวที่ 1 ก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปพิจารณาข้อมูลตัวที่ 2 ในขณะที่เราพิจารณานั้น เราก็จะมีการเปรียบเทียบหาตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ เราเรียนผ่านมาแล้วในขั้นตอนวิธีการหาค่าน้อยสุดนะคะ จากนั้นเราก็จะไปดูข้อมูลในลำดับที่ 3 เปรียบเทียบค่ะและจำไว้ว่าตอนนี้ตัวเลขอะไรที่มีค่าน้อยที่สุด จากในรายการเราดูมา 3 ลำดับแล้ว ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดณตอนนี้ก็คือเลข 58 ถูกไหมคะ จากนั้นเราดูข้อมูลตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ดูไปเรื่อยๆ จนถึงข้อมูลตัวสุดท้าย และในขณะที่เรากำลังดูนั้น เราก็ต้องมีการเปรียบเทียบหาค่าน้อยที่สุดด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะพิจารณาไปจนถึงข้อมูลตัวสุดท้าย จากนั้นเราก็จะได้ค่าข้อมูลแล้วว่าตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดที่เราได้พิจารณาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเลข 8 นะคะ ก็นำเลข 8 ไปไว้ในรายการคำตอบ หลังจากนั้นก็ขีดทับเลข 8 ทิ้งไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำงานในรอบที่ 2 นะคะ ในรอบที่ 2 เราก็ต้องพิจารณาข้อมูลตัวที่ 1 เหมือนเดิมค่ะ แล้วให้เราหาค่าตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ จากนั้นก็ไปพิจารณาตัวเลขตัวที่ 2 แล้วจำไว้ค่ะว่าตัวเลขตอนนี้เลขอะไรที่เป็นค่าน้อยที่สุด จากนั้นเราก็จะขยับไปดูข้อมูลตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ดูไปจนถึงข้อมูลตัวสุดท้าย แล้วเราก็นำค่าตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดออกมาเป็นคำตอบค่ะ ก็คือเลข 9 นะคะ จากนั้นเราก็พิจารณาตัวเลขในรอบที่ 3 ค่ะ ทำเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะพิจารณาตั้งแต่ตัวเลขข้อมูลตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ไปจนถึงตัวสุดท้ายค่ะ แล้วตัวเลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุดก็นำไปไว้ที่รายการคำตอบ จากนั้นขีดทับตัวเลขที่นำออกไปไว้แล้วนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนเราได้ รายการคำตอบที่เป็นการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกตามนี้ค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ก็จะค้นพบว่าการเรียงลำดับข้อมูล มันก็เหมือนกับที่นักเรียนเข้าแถวตอนเช้าใช่ไหมคะ หน้าเสาธง ในบางครั้งอาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับความสูงถูกไหมคะ การเรียงข้อมูลนั้นอาจจะเรียงจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยก็ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เราต้องการ แต่ในตัวอย่างนี้คือการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ถ้าเปรียบเทียบความสูง การเรียงลำดับนะคะ ข้อมูลแบบเลือก เพราะฉะนั้นเวลาที่พิจารณาก็จะพิจารณาข้อมูลตั้งแต่นักเรียนคนที่ 1นะคะ เราก็จำว่าคนที่ 1 คือคนที่มีส่วนสูงน้อยที่สุดนะคะ จากนั้นนำไปเปรียบเทียบกับคนที่ 2 นำไปเปรียบเทียบกับคนที่ 3 เปรียบเทียบคนที่ 4 คนที่ 5 ถ้าคนที่ 5 มีส่วนสูงน้อยกว่าคนที่เราจำไว้เมื่อสักครู่นี้เราก็ต้องจำใหม่ว่าคนนี้คือคนที่มีส่วนสูงที่น้อยที่สุดณตอนนี้นะคะ จากนั้นก็ไปดูข้อมูลความสูงของคนต่อไป เปรียบเทียบกันค่ะ คนที่เราดูใหม่มีส่วนสูงน้อยกว่าคนที่เราจำไว้เมื่อสักครู่นี้ เราก็จำใหม่ค่ะว่าเป็นนักเรียนคนนี้ จากนั้นเราก็ดูคนถัดไปถัดไป จนครบทุกคนนะคะ เราก็จะเลือกค่ะ เลือกออกมา 1 คนนะคะ ตรงนี้เราได้ข้อมูล 1 ตัวแล้ว จากนั้นเราก็ไปดูรอบใหม่คือรอบที่ 2 เราก็จะพิจารณาเหมือนเดิมค่ะ ดูตั้งแต่ข้อมูลตัวที่ 1 2 3 4 5 ในขณะที่ดูเราก็ต้องมีเงื่อนไขในการเปรียบเทียบด้วย ว่าข้อมูลตัวที่เรากำลังดูนั้นน่ะมีค่าน้อยกว่าตัวที่เราจำไว้หรือเปล่า จำโปรแกรมหาค่าต่ำสุดได้ไหมคะ โปรแกรมชื่อมิน ใช้วิธีการขั้นตอนลักษณะเดียวกันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เลือกออกมา เป็นการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากจนครบรายการข้อมูลค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ การจัดเรียงแบบแทรก การจัดเรียงแบบแทรก วิธีการก็คือ เลือกข้อมูลที่ยังไม่ได้พิจารณา มาแทรกในตำแหน่งที่ถูกต้อง โดยค่าของข้อมูลที่กำลังพิจารณา ต้องมากกว่าหรือเท่ากับค่าของข้อมูลตัวหน้า และน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าของข้อมูลตัวหลัง ในรายการที่เรียงลำดับแล้วค่ะ ตัวอย่างการจัดเรียงข้อมูลแบบแทรก เราจะยังคงใช้ตัวเลขชุดเดิมที่มีทั้งหมด 20 จำนวนนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องพิจารณาข้อมูลในรายการตัวแรกก่อนนะคะ จากนั้นนำไปวางในรายการคำตอบ จากนั้นเราพิจารณาข้อมูลตัวที่ 2 ค่ะ แล้วนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลในรายการคำตอบตัวแรก เปรียบเทียบแล้ว 58 มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 84 เพราะฉะนั้น 58 จะถูกแทรกลงด้านหน้าค่ะ ต่อไปเราก็จะไปพิจารณาข้อมูลตัวที่ 3 ตัวที่ 3 คือเลข 96 เราก็นำข้อมูลนั้นไปเปรียบเทียบกับรายการคำตอบข้อมูลรายการแรก 96 มากกว่าหรือเท่ากับ 58 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขยับมาตรวจสอบกับรายการข้อมูลตัวที่ 2 96 ก็ยังมากกว่าหรือเท่ากับ 84 อยู่ เพราะฉะนั้น 96 จะถูกแทรกลงด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ข้อมูลจะเป็นเลข 60 ค่ะ เหมือนเดิม นำเลข 60 ก็คือตัวที่เรากำลังพิจารณาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลตัวแรกค่ะ 60 มากกว่าหรือเท่ากับ 58 และ 60 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 84 เพราะฉะนั้น 60 จะถูกแทรกลงระหว่างตรงกลางนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเลขจะถูกแทรกไปในลำดับที่เหมาะสม จะทำเช่นนี้นะคะไปจนครบรายการ ข้อมูลนะคะที่เราต้องการพิจารณา เราก็จะได้การจัดเรียงแบบแทรกค่ะ มาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เป็นการเรียงแบบแทรก เพราะฉะนั้นการเรียงแบบแทรกก็คือจะต้องนำข้อมูลนะคะในรายการตัวที่ 1 มาวางในรายการคำตอบก่อน จากนั้นพิจารณาข้อมูลตัวที่ 2 นำมาเปรียบเทียบค่ะ ว่าระหว่างข้อมูลตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นั้นอะไรมากกว่ากัน สังเกตว่าข้อมูลตัวที่ 2 เปรียบเทียบแล้วมีค่ามากกว่าข้อมูลตัวแรกก็จะถูกวางลงด้านหลังค่ะ จากนั้นพิจารณาข้อมูลตัวที่ 3 นำมาเปรียบเทียบกับรายการคำตอบตัวที่ 1 ค่ะ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ข้อมูลตัวที่ 1 และมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับข้อมูลตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นข้อมูลจะถูกขยับออกค่ะ เพื่อที่นำข้อมูลตัวนี้ลงมาแทรกในรายการคำตอบค่ะ แล้วก็ไปพิจารณาข้อมูลตัวที่ 4 ค่ะ ตัวที่ 4 ก็นำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลในรายการตัวที่ 1 ค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับตัวที่ 1 นะคะ แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับตัวที่ 2 หรือมากกว่าหรือเท่ากับตัวที่ 3 เพราะฉะนั้นการพิจารณาก็จะมีการเปรียบเทียบว่า ข้อมูลที่กำลังพิจารณานั้น จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ข้อมูลตัวแรก และจะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับข้อมูลในรายการตัวหลังค่ะ ข้อมูลที่พิจารณาแล้วก็จะถูกขยับนะคะ แล้วก็แทรกลงไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน รายการคำตอบนั้นนะคะ ครบทุกรายการก็จะเป็นการเรียงลำดับแบบแทรกค่ะ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปผ่านช่อง YouTube OumPhonsunthea และ NBSC Ondemand สวัสดีค่ะ